ครับผม
โยนถ้วย
หลังจากที่มาจาก <coughs> วัดสาขาครับผม
ร้านนี้เด็ดนะ คนเยอะมากเลย
มันบรรยากาศแน่นอน
ไม่ถ่ายไม่ได้
ถ่ายไม่ได้เดี๋ยวไปโดนเขา
ต้มยำน้ำใส แซ่บปะ
จวดจวดบางไรครับผม
ปูก็สดๆเลยนะ ปูไข่ โลละไม่แพงเนาะ อันนี้ก็550 บาทเอง
ถูกปากตัว เดี๋ยวอันนี้ให้ตากล้องหรือเปล่า ให้ตากล้องก่อนดีกว่า
ไหนดูดิ ดูใกล้ๆ
แล้วก็เสียบแบบ
น้ำจิ้มได้ไหม
ส้ม แต่บ่ค่อยนัว
อยากนัวคือบ่พกผงชูรสมาเอง เออ อาชิมดิ ปูไข่ ไข่เน้นๆ จับกล้องบ่ค่อยทัน เพราะว่ากินเร็ว โอ้โห เต็มปากเลย เปื้อนปากเต็งอะ
แบบ เดี๋ยวเด็ดครับ เย่ น้ำจิ้มส้ม ส้มเพิ่นว่า มาสองคนครับ กินกับเมียสองคน
ตามปู
อันนี้คือร้านครับ จากวัดสาขามาลงมาใต้สะพาน ก็ถือว่าจวดจ้าดอยู่ บรรยากาศโอ้ หลายอยู่ เป็นสร้างที่ยัง
เต็งเอาช้อนมาให้เขามั่งดิ
เนี่ย เดี๋ยว เอา
เหลือหอย
เหลือหอยวะ กินสองคนบ่อยากเอาหลาย ส้มดีเนาะ ถึง
อร่อยดี
เอาช้อนสั้นให้เขาหน่อยนะ จวด อากินปูนะ นี่ปูคือว่าอยากครับแต่บ่นี่เนาะ ยำเลย
ดูดิ
ยำเลย ก็น้ำจิ้มส้มไปเนาะ ต้องขอน้ำจิ้มไหมวะ ส้มเป็นไง เกิดปะ ถ้าน้ำจิ้มส้มไปเนาะ
ขอน้ำปลาก็ได้
น้องครับ เอา น้องครับ ขอช้อนสั้นหน่อยครับ แล้วก็ไอ้ขอน้ำปลาหน่อย น้ำปลา ส่งคนเอาตัว
อืม
<laughs> แล้วแต่ใครจะชอบรสแบบไหนนะ โอ้เนี่ยปู
มะนาวสด
ชั่ว เป็นไงสมอยากบ่มันในกุ้งเอากุ้งบ่
ไม่เอากุ้ง หอยหวานโลละ150เลยตั้งเยอะเนาะ มันร้อนนะ
ว้าว กินร้อนๆครับ
มือพองนะ
ว้าว นี่ ให้คุณครูก่อนดีกว่ามั้งอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเต็งชิมเลย
ตัวเองเขาชิมก่อนนะ
อืม หวานดีป่ะสดป่ะ แต่มันร้อนมาก
แต่พูดถึงร้านก็บรรยากาศดีด้วยเนาะ
อืม โอ้ย
เราต้องมีลูกสลัดของมัน
หน่วยบักไง
นี่อันนี้ให้คุณครูด้วยครับนี่
มา
เอา แต่ร้านนี้ผมชอบปูนะครับปูเนื้อ
เต็งก็เฮ็ดสอนเพิ่นบินเบิดล่ะ
มันจะงุ้มเข้าไว้กันเลยด้วย
อืม
นี่
มือก็เลอะ
เนี่ย เราต้มไปแล้วมันเด็ดเด็ดต้ม ต้มจวดครับ
อืม
โลป่ะเย่
นี่เขาไม่ต้องมาแงะเลย
ยังเดี๋ยวขึ้นไงเป็น
เออ ก็ดึงเอา
ดึงเดี๋ยว
ของโปรดเขานั่นน่ะ
มากินหอยครับ ผู้ชายส่วนมากผู้ชายก็กินหอยอันนี้มีมากินหอยเนาะ ห่อนเบิ่นลวกปากลองดูมันนอนด้วย
บ้านยกไง
ลูกใหญ่มาก หอยลายผมคนหนึ่งไม่ชอบหอยลาย
ไม่ใช่หอยลายอ่ะ หอยหวาน
หอยหวาน แซ่บหลายคุณครูถือใจคุณครูครับมัน
พี่ มา นี่ เต็ม ดูนี่ ใส่นิดนึง เอาข้าวใส่ด้วย
ปุ๊บ ชั่ว มันบ่
มัน
แซ่บบ่
แซ่บครับ
เย่เลยเนาะ
ไม่เย่หรอก
ครับส่วนคนไหนที่ต้องการเล่นเกมนะครับผมแอดไปเลยนะครับมีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับผมตรงนี้เลยตรงที่ข้างล่างนี้นะครับผมคนไหนต้องการเกมมีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับเข้าไปเลยนะครับต้องแอดข้างล่างนี้เลยนะครับผม เย่